พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
รู้จักปัญหา ชีวิตประจำวันของคนเราต้องทำกิจกรรมต่างๆมากมาย กิจกรรมบางอย่างเป็นปัญหาที่ต้องหาวิธีการแก้ไข เพื่อทำกิจกรรมนั้นให้สำเร็จ เช่น ปัญหาการไปโรงเรียนสาย อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ได้แก่ ตื่นสาย ใช้เวลาแต่งตัวนาน รับประทานอาหารช้า รถติด ปัญหาบางปัญหานอกจากเกิดขึ้นกับตัวเราแล้ว ยังส่งผลต่อผู้อื่นด้วย เช่น การทิ้งขยะไม่เป็นที่ เกิดจากความมักง่าย ไม่มีวินัย ขาดความรับผิดชอบ ควรทิ้งขยะให้ถูกที่ หรือมีป้ายเตือนการทิ้งขยะ ปัญหาบางปัญหา นักเรียนอาจแก้ปัญหาได้ง่ายๆ บางปัญหาต้องใช้เวลานานกว่าจะแก้ไขได้และที่สำคัญ บางปัญหาอาจมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธี แต่ปัญหาทุกปัญหามีวิธีแก้ไขเสมอ ซึ่งการแก้ปัญหาต้องมีการวางแผนเพื่อให้ทำงานได้สำเร็จ ตัวอย่าง หนูดีไปโรงเรียนสาย เพราะใช้เวลาแต่งตัวนาน การแก้ปัญหาอาจทำได้โดยตื่นนอนให้เร็วขึ้น หรือแต่งตัวให้เร็วขึ้นซึ่งทั้งสองวิธีจะทำให้หนูดีไปโรงเรียนทันเวลา วิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนสาย เริ่มต้น เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตื่นนอน เวลา แปดนาฬิกา อาบน้ำแต่งตัว สามสิบ นาที เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที เดินทางไปโรงเรียน ยี่สิบ นาที ผลลัพธ์ ถึงโรงเรียนสาย จบวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนทันเวลา เริ่มต้น เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ตื่นนอน เวลา เจ็ดนาฬิกา อาบน้ำแต่งตัว สามสิบ นาที เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที เดินทางไปโรงเรียน ยี่สิบ นาที ผลลัพธ์ ถึงโรงเรียนทันเวลา จบ ปัจจุบันมีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์และตอบสนองความต้องการของมนุษย์ เช่น นักเรียนมีนาฬิกาปลุกให้ตื่นเช้าได้ และนาฬิกายังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วย ประโยชน์ของนาฬิกา คือ ปลุกตามเวลา บอกเวลา ใช้จับเวลา